โอกรีน โยไคอิชิโชเฮ มันสมองของกลุ่ม เดินมาดุมๆเดี๋ยวสวนหมัดมวยเข้าให้ พี่ฝึกมานะไอ้น้อง
แปลงร่าง โอกรีน
หุ่นรบประจำตัวแกรนเทารัสหุ่นรูปทรงกระทิงที่สามารถแปลงเป็นลำตัวส่วนล่างและต้นขาของโอเรนเจอร์โรโบเขาพี่แกใหญ่จัดโยไคชิโชเฮรองหัวหน้าผู้เป็นมันสมองของทีมอายุเยอะที่สุดนักบินผู้ที่ต้องเข้าร่วมมาเป็นโอเรนเจอร์จากการรุกรานของเหล่าปีศาจเพราะงั้นรับพลังมหัศจรรย์ไปซะพี่กระทิงเขียวถึงโชเฮบทบาทจะเป็นมันสมองของกลุ่มที่ดูจะจริงจังกับงานแต่นิสัยเขากลับเป็นคนเฮฮาประจำทีมสร้างเสียงหัวเราะให้เพื่อนๆยิ่งกับเด็กที่พี่แกเข้าขาด้วยสุดๆ
เฮ้ยไม่ต้องเกรงใจรีบโผล่เข้ามาซบอกพี่ชายคนนี้ได้เลยเข้ามาสิ
ในการวางแผนของโชเฮแต่ละครั้งวิธีการก็ดูจะไม่ค่อยสวยงามมากนักแต่กลับให้ผลลัพธ์อย่างชัดเจนเช่นในตอนหนึ่งที่มีปีศาจที่จะสาดลำแสงให้คนหลงรักกับอะไรก็ได้โดนเข้าไปทีนี่แม้แต่ตู้เย็นก็รักเข้าได้แบบไม่สนใจคนรอบข้างพี่เขียวเขาก็เลยวางแผนล่อปีศาจมาอย่างทุลักทุเลจนสุดท้ายก็ล่อมาที่กระจกให้สะท้อนโดนปีศาจเองได้แบบไม่ทันตั้งตัวเรียกได้ว่าเป็นไปตามแผนครับ
ได้ผลดีตอนจบไปก็พอแล้วนี่นะ อย่าไปคิดรังเกียจวิธีการจุกจิกหยุมหยิมนะนะ
และพี่เกก็ใช่แต่เป็นนักบินธรรมดาเพราะนี่คืออดีตนักมวยที่ได้ซ้อมมาอย่างชำนาญการแถมเด็กๆยังการันตีว่าพี่คนนี้หมัดหนักมากเห็นตอนซ้อมก็รู้แล้วครับ
และหมัดของพี่เนี่ยเป็นหมัดหนักมาก ถ้าฝึกให้ดีนะ จะเก่งนะ เหมือนกับไมค์ไทสันเลยอะ
ถึงเวลาที่ต้องรับมือกับพวกปีศาจที่ใช้มวยก็ต้องพึ่งพาพี่เขียวนี่แหละได้โปรดสอนผมด้วยนะครับท่านอาจารย์เห็นแบบนี้พี่เกทำอาหารได้ด้วยเนอะอร่อยไม่อร่อยดูหน้าคนกินเอาจ้ะด้านการต่อสู้นี่เรียกได้ว่าไว้ใจได้ด้วยมันสมองที่คอยคิดแผนเฉพาะหน้าได้อย่างฉับไวรวมถึงฝีมือมวยที่รวมกับพลังแปลงร่างไปอีกนี่ขอให้มาเถอะพี่ซัดหมดและยังมีความใจสู้ที่แม้แต่แขนขาจะใช้ไม่ได้ก็ไม่ยอมแพ้หรือจะให้ปลอมตัวเพื่อความแนบเนียนในการดำเนินการแผนพี่ก็ไม่บ่นครับสวยแม่อาวุธประจำตัว Square Crusher อาวุธรูปทรงขวานคู่ลักษณะเป็นขวานขนาดใหญ่2ด้ามสีเขียวแวะไปดูท่าพ่อหนุ่มคนนี้กันสักแป๊บ
พลังมหัศจรรย์ทอรัส อาวุธทอรัสบัตเตอร์ ยา
ช่วงท้ายก็ยังคงกลับมากู้โลกกลับมาได้ถึงอาจจะช้าไปสักครึ่งปีนิดหน่อยนะ
โอกรีน